คนดีศรีแพทย์ทหาร สาขาวิชาการและการวิจัย พลโทสุปรีชาโมกขเวช สำเร็จการศึกษาด้านการบริหารจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และด้านการแพทย์จากมหาวิทยาลัยแมคกิล จากประเทศสหรัฐอเมริกา และราชวิทยาลัยศัลยแพทย์ จากประเทศแคนาดา เข้ารับราชการและมีความเจริญก้าวหน้า จนได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้า และเจ้ากรมแพทย์ทหารบก ลำดับที่ ยี่สิบแปด มีผลงานที่สำคัญในการนำศาสตร์ด้านงานบริหาร มาพัฒนางานสายการแพทย์ อาทิ การ Reengineering การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการริเริ่มหลักสูตรผู้บริหารสายแพทย์ของกรมแพทย์ทหารบกเป็นต้น นอกจากนี้ท่านยังให้ความสำคัญในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม ทั้งแบบไทยและสากล อาทิ การอนุรักษ์พระราชวังพญาไทรวมถึงริเริ่มชมรมคนรักวัง และมูลนิธิอนุรักษ์พระราชวังพญาไทในปัจจุบัน
ผมก็ภูมิใจที่ได้เห็นหลานคนหนึ่งนะฮะ ตั้งแต่เล็กๆจนกระทั่งเข้าโรงเรียน นะฮะแล้วก็เรียนมาจนกระทั่งจบแพทย์กลับมาเป็น หมอ แล้วก็ ที่ศิริราชแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่พระมงกุฎ จนกระทั่งปัจจุบันก็ครองยศอยู่ในฐานะที่ สูงสุดสำหรับหมอแล้วผมผมคิดว่า เป็นความภูมิใจที่ได้เห็นมา